วันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2567 เวลา 15:37 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส โดยมีนายสรัญเจริญสุวรรณ เอกอัครราชทูตณกรุงปารีสและภริยา รวมทั้งข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตเฝ้ารับเสด็จจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องสีชมพู ทอดพระเนตรนิทรรศการชุดไทย ผ้าไหมและผ้าไทย ประกอบด้วย ชุดไทยดุสิต ชุดไทยศิวาลัย ชุดไทยบรมพิมาน และชุดไทยจักรพรรดิโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานพระอนุญาตให้เชิญฉลองพระองค์จำนวน 4 องค์มาจัดแสดงได้แก่ ฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัย ฉลองพระองค์ชุดไทยจักรี ฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมาน และฉลองพระองค์ชุดไทยเรือนต้น นอกจากนี้ยังจัดแสดงเรื่องการนุ่งห่มสีตามวันแบบชาววัง จากหนังสือบันทึกความทรงจำของหม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุล โดยเป็นที่นิยมตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย จนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องสีทองทรงเปิดงานกิจกรรมเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับชุดไทยและผ้าไทย Multitaste ชุดไทย Pass to UNESCO Intangible Culture Heritage ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระดำริให้สถานเอกอัครราชทูตไทยทั่วโลกร่วมเผยแพร่ชุดไทยและผ้าไทย อันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักต่อนานาชาติ โดยเริ่มที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสเป็นแห่งแรก ในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นคณะผู้แทนถาวรไทยประจำยูเนสโกเพื่อให้คนไทยที่อาศัยอยู่ในสาธารณรัฐฝรั่งเศสได้ตระหนักและรับรู้เกี่ยวกับที่มาและความสำคัญของชุดไทยในฐานะของการเป็นวัฒนธรรมสากลที่สะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นของประเทศไทยในการประยุกต์ให้เข้ากับวิถีชีวิตสมัยใหม่ของโลกปัจจุบันและรับทราบรูปแบบที่ถูกต้องของชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบ โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระดำรัสถึงชุดไทยที่มีวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องในประวัติศาสตร์ โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพัฒนาชุดไทยพระราชนิยมแบบต่างๆและพระราชทานให้เป็นชุดประจำชาติ จากนั้นทรงบรรยายเรื่องประวัติและพัฒนาการของผ้าไทยและการแต่งกายชุดไทย ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุชาธีรคานนท์คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีเนื้อหาสำคัญถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงคิดค้นและเป็นผู้นำในการสวมใส่ชุดไทยพระราชนิยมที่ตัดเย็บด้วยผ้าไหมและผ้าไทยประเภทต่างๆซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ผ้าไทยโดยทรงนำความรู้และพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายและสิ่งทอรวมทั้งทรงนำแนวคิดที่เป็นสากลมาสร้างสรรค์พัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยให้มีความทันสมัยและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นโดยประเทศไทยได้ประกาศขึ้นบัญชีชุดไทยพระราชนิยมเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 และคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2567 เห็นชอบการเสนอรายการชุดไทยความรู้งานช่างฝีมือและแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติเป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกในปี 2568 โอกาสนี้มีพระดำรัสถึงหนังสือสีสร้างสรรค์ Color Creation ที่ทรงพระนิพนธ์ขึ้นเพื่อรวบรวมองค์ความรู้ทางด้านการย้อมผ้าด้วยสีจากธรรมชาติแก่ช่างทอผ้าให้เกิดแนวทางการพัฒนาผ้าไทย
คราวนี้ก็ท่านใช้เวลาหลายปีนะคะในการที่บอกทีมงานของ ที่ทำงานกันเนี่ยว่าโอเคเราเริ่มจากการว่า แต่ละจังหวัดเนี่ยใช้ การย้อมสีด้วยอะไรบ้าง ต้นไม้เป็นยังไงวัตถุดิบเป็นยังไงของเป็นยังไง พืชเป็นยังไง แล้วก็เวลารวมเล่มเนี่ยก็จะเป็นว่า ต้นไม้ต้นนี้ หน้าตาเป็นยังไงเอกลักษณ์ของเมล็ดเป็นยังไงให้เขาว่าเป็น illustrate มาเพราะว่าท่านหญิงเรียนอยู่ที่นี่นี่หนังสือมันดีหนังสือมันสวย และหนังสือมันเขาเรียกมันน่าอ่านและมันวิชาการบวกกับความ การอธิบายที่ดีแล้วก็มีรูปภาพแล้วก็มีเขาเรียกอะไรเวลาเราทำ cookbook เนาะมันก็จะมี recipe ต่างๆซึ่งเราก็อยากให้มันเป็นแบบนั้น แล้วก็แต่ละภาคมันก็จะไม่เหมือนกันอีกอันที่ให้หญิงรู้สึกตื่นเต้นมากก็คือว่าบ้านเราสามารถทำเฉดได้ย้อม หนึ่งย้อมสองย้อมสามย้อมสี่ใครอยากได้เข้มสุดก็ย้อมครั้งแรกใครอยากได้อ่อนสุดก็น้ำท้ายๆแล้วยังไงล่ะแต่จังหวัดมีการ fix สี ไม่เหมือนกันอีกก็มันก็ต้องหนึ่งตำราหนึ่งเล่ม ก็ต้องบันทึกเอาไว้แล้วก็เป็นตำราไทยไป
ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงแบบชุดไทยและผ้าไทย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการแต่งกายแบบไทยในช่วงเวลาต่างๆของประวัติศาสตร์ อันเป็นที่มาของชุดไทยพระราชนิยมในปัจจุบันประกอบด้วย ชุดนุ่งโจงห่มสบาย ชุดนุ่งโจงห่มสบายใส่เสื้อแบบยุโรป ชุดนุ่งจีบใส่เสื้อห่มสบายจีบ ทับด้วยผ้าสะพัก ชุดแบบธรรมเนียมล้านนานุ่งสิ้น เสื้อแขนกระบอกห่มสบาย ชุดภูไทยนุ่งสิ้นภูไทยห่มผ้าแพรวาชุดสตรีอีสานใต้นุ่งสิ้นมัดหมี่ เสื้อคอกลมแขนกระบอกห่มแพรขิด ชุดบุรุษนุ่งโจงกระเบนด้วยผ้าหางกระรอก เสื้อราชปะแตน และชุดนุ่งสิ้นคำต่อตีนต่วยเสื้อลูกไม้สะพายแพรทวง นอกจากนี้ยังมีการเสนอต้มยำกุ้งโดยเชฟชาวไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในอาหารประจำชาติที่ใช้วัตถุดิบจากพืชสมุนไพรไทย และเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั่วโลก โดยจะได้รับพิจารณาให้ได้ขึ้นทะเบียน เป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโก ในการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล ว่าด้วยการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้สมัยที่ 19 ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน